พระโสดาบันซึ่งหมายถึงผู้บรรลุธรรมเพราะการฟังหรือผู้แรกถึงกระแสรพระนิพพานจะแยกออกเป็นสองส่วนคือโสดาปฏิมัตก,กับโสดาปฏิผลหรือปฐมมัตก,กับปฐมผลปฐมมัตกหรือโสดาปฏิมัตท่านแบ่งไว้เป็นสองลำดับคือ 1. สัทธานุสารีผู้แล่นไปสู่พระนิพพานโดยอาศัยกำลังของศรัทธา หมายความว่าเมื่อกัรยาณมิตรหรือครูอาจารย์ผู้รู้แจ้งเห็นจริงที่ตนเข้าหาหรือฝากตัวเป็นลูกศิษย์ได้อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับความเป็นจริงของขันห้าเป็นสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างไรอย่างละเอียดละอ่อแล้วแต่ด้วยกำลังของสมาธินีก็ยังอ่อนกำลังของปัญญีนีก็ยังอ่อนจึงยังไม่เกิดปัญญาจากสุเห็นแจ้งจริงตามนั้นได้อย่างชัดเจน เห็นเพียงเลือนลางเหมือนบุคคลเห็นวัตถุบางอย่างในความมืดสลัวตอนใกล้รุ่งเป็นการเห็นด้วยการตรึกตามที่เรียกว่าจินตามายปัญญาสมาธิที่เป็นกำลังในการพิจารณาก็เพียงขณิกะสมาธิหรืออุปจาระสมาธิเท่านั้นด้วยกำลังสมาธิและปัญญาอย่างค่อนข้างมีปริมาณน้อยอยู่จึงเป็นปัใจจัยให้ได้บรรลุธรรมเพียงขั้นศรัทธานุสารีเท่านั้น ผลจากการบรรลุศรัทธานุสารีทําให้ศรัทธาที่เคยมีแก่กล้าขึ้นอย่างเต็มที่จนกลายเป็นสัตทินสีคือเชื่อมั่นอย่างไม่หวั่นไหวว่าขันห้าเป็นสิ่งไม่เที่ยงจริงๆวันนี้เป็นอย่างนี้แต่วันหลังต้องแปรปรวนเป็นอื่นด้วยการมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าด้วยอำนาจของสัตทินรีเช่นนี้พระพุทธเจ้าจึงจัดบุคคลผู้เป็นสัตทินรี ให้เป็นอริยะบุคคลประเภทสุดท้ายในบรรดาอาริยะบุคคล7ประเภทโดยเรียงจากสูงลงมาคือ 1. อุพาโตภาควิมุตตผู้หลุดพ้นทั้งสองส่วนคือท่านที่ได้สัมผัสว,รรวิโมก8ด้วยกายและสิ้นอาสวะแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา 2. ปัญญาวิมุตตผู้หลุดพ้นด้วยปัญญาคือท่านที่มิได้สัมผัสว,รรวิโมก8ด้วยกาย แต่สิ้นอาสวะแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา 3. กายสักขีผู้เป็นพยานด้วยนามกายคือท่านที่ได้สัมผัสวิโมก8แปด้วยกายและอาสวะบางส่วนก็สิ้นไปเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา 4. ทิทธิปะตะผู้บรรลุสัมมาทิฏฐิคือท่านที่เข้าใจอริยสัจธรรมถูกต้องแล้วและอาสวะบางส่วนก็สิ้นไปเพราะเห็นด้วยปัญญา 5. ศรัทธาวิมุตต์ผู้หลุดพ้นด้วยศรัทธาคือท่านที่เข้าใจอริยสัจธรรมถูกต้องแล้วและอาสวะบางส่วนก็สิ้นไปเพราะเห็นด้วยปัญญา 6. ธรรมานุสารีผู้แล่นไปตามธรรมคือท่านผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุโสดาปติผลที่มีปัญญาเป็นตัวนำา 7. ศรัทธานุสารีผู้แล่นไปตามศรัทธาคือท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อบรุโสดาปฏิผลที่มีศรัทธาเป็นตัวนำสิ่งที่เป็นเครื่องบ่งบอกว่าผู้นั้นได้บรรลุศรัทธานุสารีแล้วคือ 1. มีความเชื่อมั่นในความเป็นไตรลักษณ์ของขันตามที่กัลยาณมิตรบอกหรือตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชนิดไม่ไหวสั่นคลอนอีกพอเริ่มเห็นแจ้งความเป็นไตรลักษณ์ของขันน้อยๆแล้วความเชื่อมั่นในไตรลักษณ์ของขันจะจัดเป็นศรัทธานุสารี หรือสัตทินรีต้องเกิดจากจินตามายปัญญาที่เป็นโยนิโสมนสิการคือผ่านการพิจารณาโดยรอบคอบด้วยปัญญาแล้วถ้าเป็นปัญญาในระดับสุตตมายปัญญาเพียงได้ฟังได้อ่านยังไม่ผ่านกระบวนการโยนิโสมนสิการยังไม่จัดเป็นสัทธานุสารีในเมื่อยังไม่เป็นสัทธานุสารีสัทธาก็ยังเป็นเพียงสัทธาธรรมดายังไม่พัฒนาเป็นสัตทินรี 2. เมื่อได้บรรลุศรัทธานุสารีแล้วจากศรัทธาธรรมดาแก่กล้ากลายเป็นสัตทินสีแล้วสิ่งที่จะตามมาอัตโนมัติก็คือวิริยินสีคือความภาคเพียรในการละอกุศลและความภาคเพียรในการปฏิบัติธรรมถ้าคิดว่าตนมีความเชื่อมั่นเต็มที่แล้วในความเป็นตรลักษณ์ของขันห้าแต่ความภาคเพียรอย่างจริงจังในการปฏิบัติธรรม เพื่อการเห็นแจ้งความเป็นจริงของขันหรือเพื่อเห็นแจ้งพระนิพพานไม่ได้เกิดขึ้นตามอัตโนมัติด้วยแสดงว่ายังเป็นเพียงศรัทธ,ธาธรรมดายังไม่ใช่ศรัทธ,ธาของผู้บรรลุศรัทธ,ธานุสารีอันเป็นอริยบุคคลลำดับที่7ในพระพุทธศาสนาสัตธทธินรีหรือศรัทธ,ธาของผู้บรรลุศรัทธ,ธานุสารีอุปมาเหมือนต้นกล้าเล็ก เติบโตจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งศรัทธาที่มีรากอย่างลึกลงในแผ่นดินไม่หวั่นไหวต่อฝนฟ้าพายุในทุกฤดูการเป็นความเชื่อที่ใหญ่โตประดุจขุนเขาไม่มีสิ่งใดมาเขย่าให้พลิกคว่ำได้แม้แผ่นดินไหวก็ตามถ้ามีความเชื่อมั่นถึงระดับนี้แสดงว่าบุคคลน,นั้นก้าวสู่ภูมิของอริยะบุคคลประเภทที่7คือศรัทธานุสารีได้แล้ว ชีวิตก้าวข้ามอบายภูมิทั้งสี่ได้แล้วดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในขันธสูตรว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวซึ่งทำเหล่านี้อย่างนี้เรากล่าวผู้นี้ว่า สัทธานุสารีก้าวลงสู่สัมมัตตนิยามก้าลงสู่สัพป,ปริสภูมิล่วงภูมิปุถุชนไม่ควรเพื่อทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัยไม่ควรเพื่อทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลบุคคลชื่อว่าสัทธานุสารีเป็นฉไฉนสัตทินรีของบุคคลใด ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลมีประมาณยิ่งอบรมอริยมรคมีศรัทธาเป็นเครื่องนำมามีศรัทธาเป็นประธานให้เกิดขึ้นบุคคลน,นี้เรียกว่าสัทธานุสารีบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลชื่อว่าสัทธานุสารีผู้ตั้งอยู่แล้วในผลชื่อว่าสัทธาวิมุต หัวใจสำคัญของการบรรลุสัทธานุสารีธรรมานุสารีหรือโสดาปฏิมักคือโสตาปฏิยังคะสดังที่ได้อัดถาที่บายแล้วในคลิปก่อนฉะนั้นถ้าปรารถนาจะปิดอบายภูมิทั้ง4ปรารถนาจะบรรลุเป็นอริยบุคคลสประเภทในชาตินี้พึงพอกภูนธรรมชื่อโสตาปติยังคะให้บริบูรณ์เถิดพระพุทธเจ้าตรัสรับรองเรื่องนี้ไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็จะพึงเห็นสัตทินรีในธรรมไหนเล่าในโสตาปฏิยังคาสพึงเห็นสัตทินรีในธรรมนี้